เฮ้ยกูจะถ่ายอะไรวะอ๋อถ่ายพี่เน พี่เน
สวัสดีค่ะก่อน
ไม่สวัสดีแล้วค่ะเพราะตอนนี้สวัสดีมันเกลื่อน
สวัสดีเว้ยโยโย่
ตอนนี้ เมาเมากาว พี่เน
อย่าอย่าเล่น
เมากาวปะเนี่ย
อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตามิว
โห
ไอ้ยา
ดูอารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะคะ
หนูรู้สึกว่าตอนนี้พี่เนจะอารมณ์ดีเพราะหน้าตาพี่ไม่ค่อยดีอะ
เดี๋ยวกูเตะหน้าเลย
เลยหน้าเลยอะไรโห
นี่
อะไรพี่เน
จะบอกว่า
โอ้โห
หมูจะโชว์จะโชว์หุ่นเซ็กซี่
อะไรพี่
เซ็กซี่ป่ะ
อ่ะน้อง
เซ็กเสื่อมอ่ะ
นี่นะครับน้องมิวนมสวดนะครับเอ้ยนมสดนะครับ
น้องรักพี่เนป่ะล่ะ
อ่าน้องรักมีดีที่อะไรดึง
เนี่ยที่เนี่ยแหละ
ไอเพชรมีดีที่อะไร
ไม่รู้สึก
มีดีที่โรคจิตเหมือนพี่เนอะ
เนี่ยดำ
เขาดำไง
ไอ้นี่อะไร
โอ้ไม่เห็นนะพี่เน
นี่ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกัน
นั่งแอบอยู่นั่นน่ะ
เออ
มันมันไม่ต้องทำอะไรอ่ะมิวอ่ะอยากจะโชว์ความสวยให้พี่ๆเขาดูอะ
ไม่โชว์แล้ว
เอ้าอะไรวะนะ
ไม่โชว์หรอกใครๆก็รู้นะ ไม่มีอะไรแต่จะชินแล้วคนชมบ่อย
ชินแล้วใช่
อะไรพี่เนพี่เนอย่ามาข้างๆหนูปลารัศมีตก
ขอด้วยได้ปะ
ถ้าไม่ไม่ยืนข้างหนูคือไม่สวย
ไม่เป็นไร
เนี่ยเนี่ยดูดูพี่เน
ดูอีดำสองคน
ใครดำกว่ากัน
อีดำสองคน
เขาเรียกเขาเรียกกูดำแต่แต่อันที่จริงคือเขาเนี่ยเนี่ย
นี่กูขาวสุด ไม่จริงนี่ขาวสุด
ดำกว่ากู ดู
เฮ้ย
หมาเป๋าไง
ดูดิดูก็รู้ว่าใครขาวสุด
ดูดิ
แหมมิวก็มึงเล่นยืนถ่ายเนี่ยหน้าไฟเนี่ยโอ้โห
เอ อโถ
อย่าบอกใครเขาอย่าบอกใครเขา
เฮ้ย กูโดนออกจากบ้าน เอ เอฟ อะเหมือนไม่มีส่วนร่วมอะไรเลยอะน้อยใจจัง
ไปละค่ะบ๊ายบายมาอัพให้พี่เนพี่เนมันอยากลง
มิวมิวใครโทรมาศูนย์แปดสี่